สบายดีพี่น้องหมดทุกคน แบตหมดแหละ เอาคือหมดไวแท้ หากะเล่นนะ มันบ่ไปแล้วแม่นบ่ ลองเบิ่งดู ลองเบิ่งก่อนลูก ลองเบิ่งก่อน เออ มันบ่อยากไปเนาะ น้องออโต้ก็ย่างแล้วพี่น้อง ยามกลางคืนพี่น้องเอ้ย ทีแรกอ้นว่าสิต้มไก่พี่น้อง ไปคิดมากอะบ่ได้ต้มพี่น้อง เพราะว่าให้พ่อแอกินหย่อแหละ หย่อที่อ้นซื้อมาฝากเนาะ เอา พี่น้องเบิ่งเด้อ ลูกหลานที่เจ้าเด้อ เอา เซ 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 ย่างอะ เซ พี่น้อง เซ เอา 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 จะ เอา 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 สิล้มเลยพี่น้อง เอา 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 เบิ่งเด้อ เอา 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 เสียงดังสะอาย ระวังลูก ระวังน็อต น้องจับน้องกินน็อต ระวังน็อตนะ เฮ็ดดีๆ รถหาเมี้ยนดีๆ เออ ฮักษาไว้
เอาเข้าใจแล้ว นี่ หัวเสียบ เอาพี่หัวเสียบ ก็ได้
อย่า รถอ้ายฮะ ฮะ เออ เฮ็ดอันนั้นน่ะลูก อย่า เซา ออโต้ ออโต้เอ้ย ออโต้ ออโต้ โต้โต้ปิด เดี๋ยวอีพ่อมาแล้ว อีพ่อมาแล้วผู้ อีพ่อมาแล้ว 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 อีพ่อ นี่ นี่ อีพ่อมาแล้ว ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ เต้ เต้ เห็นบ่ เอ้ย เอ้ย อีพ่อเต้มาแล้วผู้ เต้ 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 เต้มาแล้ว เต้ เต้มาแล้ว อีพ่อมาแล้ว อีพ่อ นี่มาแล้ว อีพ่อมาแล้ว เพิ่นสนใจ เพิ่นสนใจนำเจ้าเอ้ย ขี้มูกก็ย้อยอยู่ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง หมดแบตอีกแล้ว หมดถ่านแล้ว สากอีกแล้ว
เปลืองแฮงแล้ว
เออ เปลืองนะคะ กะสากแล้วนี่ ต้องสากมันโดนๆ มื้ออื่นจึงเล่น บอล บอล มื้ออื่นจึงเล่น มื้ออื่นจึงเล่น
เจ้าสิได้บ่ ปันคนละเดือนเอา
เบิ่งแล้วให้ลูกเจ้าเก็บหั้นเก็บนี่เข้าปากเลย
เด้อ อ้ายเด้อ
ขี้มูกไหลแล้ว
อย่าว่าเด้อ
เช็ดขี้มูกให้ลูกเลยเฮ้ย แล้วสิคั่วไก่พี่น้อง ต้มไก่ อย่าอะไรให้พ่อกินนั่น กินอีหยังก็ที่โอนซื้อมาฝาก หย่อ หย่อพี่น้อง แล้วก็มื้ออื่นสิต้มไก่ก็บ่ได้ต้มดอก มื้ออื่นสิลงตลาดแต่เช้าไปซื้อปลามาก้อย ก้อยปลามื้ออื่นตอนเช้าให้พ่อกินนะพี่น้องเอ้ย
กินแห้งแล้วนะ
เออ
ตีบ่หมุน
ระวังไหนเฮ้ย เบิ่งไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แพงไหนรถนะเฮ้ย จับเบิ่งไหนยันลูก เออ จับเบิ่งนำน้องไหน ฮักษาไว้ดีเด้อลูกเอ้ย ข้อยสิบอกให้เด้อ
จับซื่อๆ บ่เห็นหรอก
เออ อย่ามันถิ่มลงอะนะ
ตอนตีน
ไปมาสองตีนเลย ตีนนี่ก็ไป ตีนนี่ก็ไป
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากนอนละดึกละ ให้ได้ออโต้บ่ได้นอนเลย พี่น้อง ออโต้
มันปิ่นมันไป
บ่หลับบ่นอนเลย อยากเล่นอยู่
โอ้โห ไอ้สู้มันแหวน แหวนมันไม่ใช่รถ
จากนนท์จากนี่น้องจากนนท์
ดีใจน้องบอลนะ
นี่มันก็อยู่เลย
แล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ว่า เอาไปมันลิ้นมันจะแจ้งนะบ่มันโล่งๆพู้นน่ะ
นี่
นี่มันคาดไปเลย
ย่านเต็งฮักบ่ได้หรอก เอาอยู่เลย เย็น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  เออ เป็นเฉยเลย เย็นเย็น
ถอยหน้าถอยหลังเป็นเฉย
เออเย็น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  เออ จับเหนียวอยู่ จับเหนียวอยู่
ไอ้วัด
เย็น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 โอ้ย
เอากระเป๋าเพิ่นไปให้เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
เย็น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 
กับบอล
แม่
ฮะ นี่พี่น้อง กล่องแหลมซอที่อันเอื้อยเพิ่นซื้อให้ พี่เฟิร์นเพิ่นซื้อให้ตอนนั้นนะพี่น้องนี่เป็นรูปรถพี่น้องแต่ว่า มันก็ยังใช้ได้ปกติเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ ต่างแต่ว่ารถมันนั่น เข้าสนิมซื่อๆพี่น้องเอ้ย มันเข้าสนิมซื่อๆเนาะ แต่ก็ยังใช้ได้ปกติเหมือนเด้อไขเบิ่งข้างในบัดมาไขดูลูกไขเบิ่งข้างในดูเอาจะไปใส่เฮ้ย มาไขเบิ่งดูนี่บอลมาไขเบิ่งดูนี่ ไขเบิ่งแม่บอย แม่ไขบ่ได้อันนี้เบิ่งมาพี่ แบบมันก็ยังทางในมันก็ยัง โอเคหมดพี่น้องเอ้ยยังใช้ได้แบบปกติเลยแหละ เนาะ โอเคหมดทุกอย่างพี่น้อง ต่างแต่ว่า มันเข้าสนิมนี่แหละ
เป็นเล็กมันเขามีเมีย
เหมือนนั่นวัตถุโบราณเลยเพิ่นว่า กระเป๋าอ้นว่าสิซื้อให้เพิ่นว่าไม่ต้องเดี๋ยวพี่จะซื้อ นี่กระเป๋าขาดพี่น้อง เนาะ
หมูก็หมูหมูตีกระเป๋า
บอกเอ้าคือจีกอะนะจะบอกเขาเด้อบอกแม่โลดเดี๋ยวแม่สิไปจัดการเขา
โดนเล่นเล่นเล่นกับกันเลยเขาเล่นกระเป๋า เล่นกระเป๋า
เวลาเจ้าลิ่นน่ะกระเป๋าเจ้าปะไว้เด้อลูกเด้อเจ้าอย่าไปลิ่นนำกระเป๋าใหม่เอาเขาไว้ในห้องห้อยไว้
ใช่ก็จะใช้ร้ายขาดนักแห้งขาด ตัวได้เทียนแล้วคือไป
ดีใจพี่น้องเอ้ย ออโต้กะเอื้อยเพิ่นซื้อปลักแข่งเงินให้ปลักแข่งเงินให้พี่น้อง แต่ตีนเรามันใหญ่พี่น้องมันอันน่ะเพิ่นใส่บ่ได้ก็เลยถอดออกพี่น้อง
จี้นะ
กระเป๋าขาด
คือสอยแคน
เอื้อยเพิ่นก็เลยซื้อให้ใหม่
ตีสอยแคนเป็นกระแพงเลย
ตีเป็นสวยอัน โอเคลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กะพอกันคลิปหน้าจ้าพ่อแอเพิ่นก็นอนแล้วพี่น้องบ๊ายบายโต้บาย บายบอน
บาย